สวัสดีครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านและท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จินคนเดิมเพิ่มเติมคือกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้นะผมจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนั่นเองนะผมนี่ถ้าใครยังไม่รู้ทีก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะผมแต่ก่อนไปดูก็อย่าลืม กดไลค์กด sub กดติดตามคนละหนึ่งติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและกิจกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามานั่นเองโอเคนะผมวันนี้พี่ก็เตรียมงบมาประมาณ 1,618 เพชรนั่นเองนะผมมาดูกันว่าวันนี้จะดวงดีหรือเปล่านั่นเองนะผมไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของกิจกรรมกันเลยดีกว่านะผมไป นี่เลยนะผมก็คือเพลงล็อก M10 14 ล็อกสี่เลือดนั่นเองนะผมหรือว่าซองยาวนั่นเองนะผมที่น้องๆรู้จักกันหลายๆคนนั่นเองซึ่งวันนี้มาพร้อมกับชุดซามูไรผู้หญิงนะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ 4 มีนาคมเลยทีเดียวนะผมมีเวลายาวนานพอสมควรนะผมให้น้องๆเข้าไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมคลิกเข้าไปเลยนะผม เข้ามาปุ๊บหน้าตาตู้ก็ประมาณนี้เลยนะผมก็จะเป็นตู้การันตีนั่นเองนะผมซึ่ง ภายในตู้นี้ก็ง่ายๆมากเลยก็คือเลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมแต่ก่อนไปดูก็มาดู skin ปืนกันก่อนดีกว่านะผมมาขยายนิดนึง นี่มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะครับผมค่าสถานะของปืนนะผม แม่นยำบวก1ลบความเร็วในการเคลื่อนที่บวก ความเร็วในการ reload บวก2นั่นเองนะผมซึ่งถือว่าดีมากเลยนะ ทำเป็นเล่นไป reload บวก2แม่นยำบวก1โอ้โห คือ stat มันดีจริงๆนะก็คือแบบบวกแม่นยำบวก1นี่คือแบบว่าน้องคนไหนแบบว่าเล่นแบบยิงไม่ค่อยโดนอะคือแบบมันก็สามารถแบบช่วยโดนสักนิดนึงก็ยังดีนะ <laughs> ว่าไปนะผมมาไปดูกฎกติกาในการเล่นดีกว่านะผมมา ครั้งแรกของน้องก็จะเป็น9 19 49 99 199 349 499 และ 699 นั่นเองนะผม กี่บาทและกี่เพชรเดี๋ยวพี่จะรวมราคาไว้ให้นะผม โอเคก็ประมาณนี้เลยกัน โอเคครับผมมาต่อมาก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะชุดผู้หญิงก็มันเป็นชุดที่นานแล้วนั่นเองแต่ว่าก็นำกลับมาอยู่ในตู้นั่นเองซึ่งก็มีด้วยกัน5ชิ้น ก็ประมาณนี้นะพี่ไม่ต้องแยกให้ดูนะ แล้วก็ที่มาแปลกด้วยกันก็คือโทเค็นสากลนั่นเองคือเข้ามาอยู่ในตู้ คืองงมาก มาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงผมมา เลือก2สิ่งที่น้องไม่ต้องการนะผมพี่ก็ขออันนี้กับอันนี้แล้วกันเนาะมา ไล่เกินก่อนนะผม สเต็ปพี่จินนะ วันนี้ชุดใหม่วะเฮ้ยชุดใหม่วะยัดลู่ โอเคมาไล่เกินครั้งเดียวพอนะผม จัดไปครับผม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนึกว่าลงชุดเมื่อกี้ตกใจหมด19ครับผมจัดไปครับผม โอ้โห อย่าบอกว่าต้องเมานะเนี่ยเฮ้ย 49 มา ฮึบ โอ้โห รอบนี้มันต้องมาแล้วล่ะ มันต้องมาแล้วล่ะ มา ไม่มาก็ไม่รู้แล้ว มา โอเค สวย ก็อย่าลืมเข้ามาสุ่มกันได้นะ น้องคนไหนแบบว่ายังไม่มี skin ซองทีเดียว <laughs> สำหรับพี่เขาแบบว่า โอ้โห นึกว่าจะได้ชุดที่ไหนได้ เกลือจัด โอเคผมก็ประมาณนี้เลยกันนะผมสำหรับกิจกรรมซองล็อกสีเลือดนั่นเองน้องคนไหนเข้าไปจับจองกันเป็นเจ้าของกันบ้าง หมดกันไปกี่เพชรสุ่มกันไปเท่าไหร่ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็น้องคนไหนแบบว่าดวงดีได้ skin ปืนก็มาขิงพี่หน่อยละกันนะสำหรับพี่ก็เกลือนะ ชุดก็ไม่ได้ skin ปืนก็ไม่ได้ โอ้โห เจ็บจัด แต่ถามว่า skin ปืนมันดีไหม skin ปืนมันดีนะผมเพราะว่า อัตราในการยิงบวก2แล้วก็บวกแม่นยำนั่นเอง น้องคนไหนที่แบบว่ายิงไม่ค่อยโดนนี่คือแบบ skin นี้ตอบโจทย์นะ หยอกหยอกหยอกแล้วก็ไปหาสุ่มกันได้นะผมโอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันผมแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอย่าลืมเข้ามาดูกันไอเซงไว้สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปสุ่มกันล่ะ